สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ ผมสิมาเว้าเรื่องเอ่อความฝันเนาะครับ ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ เพื่อ มันผิวในการ หวยครับ ให้พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ คืนนี้ฝันดีครับ ฝันว่าหวยออกอ่ะ หวยออกอัน สี่แปดหกครับ คืนฝันว่าหวยออกสี่แปดหก พี่น้อง ให้ มา บอกแนวทางครับ บอกแนวทางให้ เอฟ ซี เนาะครับ คือนี่ฝัน หวยออกแล้วหวยออกแล้วว่าซั่น หวยออก สี่แปดหก ครับ ให้พี่น้องคิดพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ หวยออกมื้อนี้ ฝันเมื่อคืนเนาะครับ ฝันว่าหวยออกนี่แหละครับ วันดาผม ไปป่าไปดงหลงทางเนาะครับ ไปน้ำป่าน้ำดงหลงทางไป เนาะครับ แล้วก็ มีคนบอกว่าหวยออกแล้ว นี่ครับ สี่แปดหกครับ แนวทาง หนึ่งตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ คือมือนี้แหละครับ แนวทางให้นะครับเด้อ ทางใดก็ขอฝากไว้ เนาะครับ ฝันดีครับเมื่อคืนนี้ก็เลย ได้มาบอก เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะครับ ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ครับ ก็เลยอยากให้ เอฟ ซี นี่ ได้นำ ลองเสียงโชคเสียงทายมั้งนะครับเด้อ ผมก็ บ่มีหยังหลายดอกครับ ได้มาบอก เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะครับ สี่ แปดหกครับ งวดประจำวันที่หนึ่งตุลาครับมื้อนี้ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ แล้วก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ในช่องชีวิตบ่เคยขาดแคลนครับ มื้อนี้คิดว่าฝันดีครับ และก็ ขอฝากไว้นี่นะครับเด้อ ให้เป็นแนวทางครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แหละครับ มาบอกแนวทางครับ สวัสดีครับ